โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง direct proof นะครับ direct proof คืออะไรนะครับ direct proof มันเป็นการ proof รูปแบบหนึ่ง มันมันเป็นการพิสูจน์รูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น basic ที่สุดนะครับของการ proof เลยนะครับใน discrete math ซึ่งประโยชน์ของมันนะครับก็คือเอาไว้บอกว่าประโยคที่เราอ้างถึงเนี่ยหรือสมมติฐานที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยมันเป็นจริงนะครับ โดยที่ตัว direct proof มันไม่ได้มีขั้นตอนที่ซับซ้อนนะครับ มันก็จะเอาสมบัติของเออแต่ละเขาเรียกว่าแต่ละคำกล่าวอ้างของเรานะครับ มาแสดงให้ดูว่า เอ้ย เพราะว่ามันเป็นแบบนี้มันเลยเป็นแบบนี้ เพราะมันเป็นแบบนี้มันเลยเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งโอเคมันมันง่ายนะครับ มันจุดประสงค์หลักจริงๆ keyword หลักๆจริงๆนะครับ มันคือการพิสูจน์แบบถ้า P แล้ว Q อ่ะคือแบบถ้าจุดๆๆแล้วจุดๆๆแค่นี้เลยนะครับ ที่เหลือคือเราอ่ะต้องเอาข้อมูลในส่วนถ้าเนี่ยเราต้องเราต้องสมมุติมันว่ามันเป็นจริงนะครับจริงๆก็ควรมันก็ควรจะเป็นจริงอะนะครับ หรือมันอาจจะไม่เป็นจริงก็ได้แต่เรา assume ว่ามันเป็นจริง เพราะเดี๋ยวถ้ามันไม่จริงมันจะผลลัพธ์ที่ออกมามันจะขัดแย้งเองนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่เราคาดหวังก็คือเราคาดหวังให้ตรงเนี้ยมันก็เป็นจริงเหมือนกันถูกถูกไหมอ่า statement นี้มันถึงจะเป็นจริงนะครับงั้นจุดประสงค์หลักเราคือโอเค เราแค่ต้องการบอกว่าถ้าสิ่งนี้เป็นจริงแล้วสิ่งนี้จะเป็นจริงนะครับ โดยวิธีก็คือเราก็เอาอารมณ์เหมือนแบบเเรามีข้อมูลหนึ่ง สองเอ็กซ์ เป็นเลขคู่ เป็นเลขคู่ แล้ว สองเอ็กซ์ บวกบวกอ่าบวกหนึ่งเป็นเลขคี่อ่ะจริงๆอันนี้มันมันง่ายเกินไปปะวะ <laughs> เป็นเลขคี่ คือเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเอ้ยเราบอกว่า x เป็นเลขคู่แล้วกันอะแล้วเราบอกว่า สองเอ็กซ์ บวกหนึ่งเป็นเลขคี่ คราวนี้เราก็ต้องมาดูว่าโอเคแล้ว x เนี่ยมันจะเป็นเลขคู่ได้ก็ต่อเมื่อมันเป็นอะไรก็คือ x มันจะเป็นเลขคู่ได้ก็ต่อเมื่อมันถูก express ออกมาในรูปของ สอง คูณจำนวนเต็มใดๆนะครับ บวกหนึ่งอ่ะเอ้ยไอ้บวกไม่ใช่บวกหนึ่งอ่าสองคูณจำนวนเต็มใดๆนะครับ อันนี้คือมันจะเป็นจำนวนคู่ก็ต่อเมื่อเป็นแบบนี้ใช่ไหม โดยที่อ่าเราสมมติให้โดยที่ n เป็นจำนวนเต็มนะครับจำนวนเต็มนี่คือได้หมดเลยนะทั้งบวกทั้งลบ แล้วคราวนี้นะครับเราจะพิสูจน์ตรงนี้ยังไงนะครับว่าโอเคแล้ว สองเอ็กซ์ บวกหนึ่งมันจะเป็นเลขคี่ได้ยังไงนะครับเราก็ลองแทนดูนะครับ ก็คือเอา สองเอ็น แล้วก็เอามาคูณ สอง แล้วก็มาบวกด้วย หนึ่ง นะครับ สรุปแล้วมันก็จะออกมาเป็น สี่เอ็น บวกหนึ่ง ซึ่งซึ่งเอาจริง ๆ นะครับ มันก็มันมันก็คือ สอง คูณ เราก็สมมติสมมุติให้เอ่อให้ p เป็น จำนวนจำนวนเต็ม something ซึ่งซึ่ง p เนี่ยเท่ากับ สอง n นะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็น สอง p บวกหนึ่ง ซึ่งมันก็คือเอ่อฟอร์มของเอ่อเลขคี่ถูกไหมนะครับ ซึ่งนี่แหละก็คือสรุปก็คือเป็นจริงนะครับ ไอ้ที่เราบอกว่า x เป็นเลขคู่ พอเรา x มาคูณสองแล้วบวกด้วยหนึ่งเนี่ยมันจะกลายเป็นเลขคี่อ่ะมันก็ออกมาเป็นอย่างนี้จริงๆ อะไรทำนองนี้นะ อะไรทำทำนองนี้ โอเค เราพูดนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นภาพ เดี๋ยวลองไปดูโจทย์กันดีกว่านะครับ มาเริ่มที่โจทย์แรกนะครับ โจทย์แรกบอกว่าให้นะครับเอ่อมันบอกว่าถ้าเกิดว่า n เนี่ยเป็นจำนวนเต็มที่หารด้วยสามไม่ลงตัวนะครับ แล้ว n กำลังสองลบหนึ่งจะเป็นจำนวนที่สามสามารถหารลงตัว โอเค อย่างแรกเลยคือมันให้อะไรเรามานะครับ ไอ้ตรงตรงนี้นะครับ ไอ้หน้า if นะครับ ก็คือ เอ้ยไม่ใช่หลัง if นะครับ ก็คือมันให้ มันให้ integer n นะครับ ที่หารด้วยสามไม่ลงตัวนะครับ นี่ที่มันให้มา ส่วนต่อมานะครับ ข้างหลัง then ก็คือมันให้ตัวสมมุติฐานที่ที่เป็นเป้าหมายอะที่โอเค เรามีข้อมูลแบบนี้ เราคิดว่าถ้าเกิดเอามาทำแบบนี้ มันจะต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆนะ ก็เราต้องพิสูจน์ว่ามันเป็นจริงไหม โดยเริ่มจากเอาข้อมูลที่เรามีนะครับ ก็คือตัว n นะครับ ที่ไม่สามารถหารด้วยสามลงตัวนะครับ โดยการที่มันไม่สามารถหารด้วยสามได้ลงตัวแสดงว่ามันต้องเหลือเศษนะครับ ซึ่งเศษที่เป็นไปได้นะครับ มันจะเป็นไปได้คือไม่เศษศูนย์ก็เศษหนึ่งก็เศษสอง แต่ว่าเราตัดศูนย์ออกไปเพราะว่าถ้าเศษศูนย์มันคือหารลงตัวใช่ไหม ดังนั้นมันควรจะเหลือเศษแค่หนึ่งหรือสอง ถามว่าทำไมมันไม่เป็นสามนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสามมันก็มันถ้าเหลือเศษสามมันก็สามมันก็ไปหารแล้วก็เหลือเศษศูนย์อยู่ดีนะครับ หรือถ้าเป็นสี่ สี่มันก็ไปหารสามแล้วก็เหลือเศษหนึ่ง ซึ่งมันก็เหลือเศษเท่าเท่ากับหนึ่งอยู่ดีนะครับ ดังนั้นก็คือโอเค เศษที่เป็นไปได้มันมีแค่เอ่อสมมุติว่าเราหารด้วย n ใช่ไหม มันก็จะมีแค่ n ตั้งแต่ศูนย์จนถึง n ลบหนึ่งนะครับ ก็คือ n ลบสองไปเรื่อยๆนะครับศูนย์มีมีแค่นี้นะครับ นี่คือเศษที่เป็นไปได้มากที่สุดนะครับ ดังนั้นโอเค เราบอกว่าเราจะหา n นะครับที่ถ้าเราสมมุติให้เคสที่หนึ่งนะครับ n เท่ากับสมมุติแล้วกัน สอง p เอ้ยสามดีต้องเป็นสาม เพราะว่าอ่ะอันนี้ก็คือเอ่อตัวเนี้ยคือสามหารลงตัวเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็แค่เพิ่มเศษให้มันนะครับ ก็คือเศษที่เป็นไปได้อ่ะมีหนึ่งกับสองงั้นในเคสแรกนะครับ เราให้เศษเป็นหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค พอเราได้เศษเป็นหนึ่งปุ๊บ เราได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ ว่าโอเคสมสมการของ n เนี่ยมันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะคราวนี้มันบอกว่า n กำลังสองลบหนึ่งเนี่ยจะต้องหารด้วยสามลงตัว แสดงว่ามันจะต้องอยู่ในฟอร์มของฟอร์มของเอ่อสามคูณ something นะครับ something นี่จะเป็นอะไรก็ได้นะ ขอแค่มันมีสามคูณอยู่กับทั้งก้อนนี้นะครับ อ่ะแค่นี้ ดังนั้นเราตั้งเป้าหมายก่อน ก็คือสามคูณสี่เหลี่ยม สมมุติ <laughs> โอเคนะครับ แล้วก็เอามาทำตามที่โจทย์มันบอก ก็คือเรามี n เป็นแบบนี้ใช่ไหม เราก็เอามายกกำลังสองนะครับ n กำลังสองลบหนึ่งเท่ากับ สาม พี หนึ่งบวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองลบด้วยหนึ่งนะครับ เราก็โอเค แยกกำลังสองนะครับ ก็จะเป็น เก้า พี หนึ่งกำลังสองบวก หก พี หนึ่งบวกหนึ่งลบหนึ่ง n กำลังสองลบหนึ่งนะครับ เอ่อ ไอตรงนี้มาจาก เอ่อ คุณสมบัติไอตัว x ลบ y ทั้งหมดกำลังสอง ไอ x บวก y ดิ เท่ากับ x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ วาย บวก y กำลังสองนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราก็โอเค ปั๊บ ตัดหนึ่งออกนะครับ ตรงนี้ cancel กัน ก็จะเป็น เก้า พี หนึ่ง เก้า พี หนึ่ง กำลังสองบวก หก พี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ อ่ะ ถึงตรงนี้ถามว่าทำยังไงต่อ เราต้องการให้มันอยู่ในฟอร์มของ สามคูณอะไรสักอย่างใช่ไหม ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ก็คือ เอ่อ ทั้ง เก้า และ หก เนี่ย มันคูณกับ พี หนึ่ง กำลังสองกับ กับ พี หนึ่ง ใช่ไหม คือมันคูณอยู่เราสามารถ เอ่อ ดึงมันออกมาได้นะครับ ก็จะเป็น เราสามารถดึงตัว เอ่อ ตัว ตัวประกอบร่วมนะครับ ก็คือเป็น สาม นะครับ เราก็สามารถดึงออกมาได้ ก็จะเป็น สาม พี หนึ่ง กำลังสองบวก สอง พี หนึ่ง นะครับ โอเค เราก็จะได้ n กำลังสองลบหนึ่งออกมาแบบนี้ใช่ไหม ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเราไม่ต้องมาสนใจก็ได้นะครับ เราสนใจแค่ว่า เฮ้ย ข้างหน้าเนี่ยมันคูณได้สามอยู่ ซึ่งพอมันคูณได้สามอยู่เนี่ย ถ้าเราเอาสามไปหารยังไงมันก็ลงตัวอยู่แล้วนะครับ ผลหารของมันก็คือจะเป็นตามตัวเนี้ย ตัวตามตัวด้านหลังเลยนะครับ อันนี้คือผลหารนะครับ อันนี้คือยังไงก็ลงตัวอยู่แล้วนะครับ ไม่เหลือเศษ โอเค ดังนั้นในกรณีแรกเนี่ยเราก็ได้แล้ว ต่อไปนะครับ ในเคสต่อไปเคสที่สองก็คือ ในกรณีที่เหลือเศษสองนะครับ ตัว n ของเราเนี่ยจะอยู่ในรูปสมการของ สาม พี อ่า เราให้เป็น พี สอง แล้วกันนะครับ บวกสอง โดยที่ พี สอง เป็นสมาชิกของ z นะครับ จากนั้นเราก็เอามาทำตามแบบเดิมเลยครับ ก็คือ n กำลังสองลบหนึ่งเท่ากับ เท่ากับอะไร เท่ากับ สาม พี สอง บวกสอง ทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็ลบหนึ่งนะครับ แล้วก็แยกกำลังสองเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้ เก้า พี สอง กำลังสองบวก สิบสอง พี สอง บวกสี่ แล้วก็ลบหนึ่งนะครับ ก็จะได้ สามเหลี่ยมออกไปก่อน ก็จะได้ เก้า p สองกำลังสองบวก สิบสอง p สอง บวก สาม นะครับ ดังนั้นทำยังไงนะครับ เหมือนเดิมเลย เหมือนอันข้างบนเลยนะครับ ก็คือ เก้า สิบสอง กับ สาม เนี่ย มันมีตัวหารร่วมก็คือ สาม นะครับ ก็คือ สาม สามารถหารลงตัวก็ดึงออกมาได้นะครับ ก็จะได้ สาม p สองกำลังสองบวก สี่ p สองบวกหนึ่ง นะครับ คูณกลับเข้าไปก็ได้เท่าเดิมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็อยู่ในฟอร์มของ สาม คูณอะไรสักอย่างนะครับ ให้เป็นสี่เหลี่ยมนี้แล้วกันปึ๊บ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  ซึ่งก็มีค่าเท่ากันนะครับ ดังนั้นนะครับ คือมันมีแค่สองกรณีนะ ก็คือมันมีแค่เศษหนึ่งกับเศษสองนะครับ ที่เป็นไปได้ ดังนั้นที่โจทย์มันบอกว่า integer n เนี่ย ที่มันหารด้วยสามไม่ลงตัวนะครับ ก็คือตรงเนี้ยที่เราสมมุติขึ้นมาเนี่ย ทั้งสองอันเลยนะครับ มันหารด้วยสามไม่ลงตัวจริงนะครับ แต่ว่าเมื่อเราเอามายกกำลังสองแล้วลบด้วยหนึ่งเนี่ย ทั้งสองคือคือมันหารลงตัวได้ทุกจำนวนนะครับ คือมันมีกรณีอยู่แค่นี้นะครับ ก็คือ มีกรณีที่หารไม่ลงแล้วเหลือเศษหนึ่งกรณีที่หารไม่ลงแล้วเหลือเศษสองนะครับ ก็มีแค่นี้ ดังนั้น statement ที่บอกว่านะครับ เอ่อถ้า integer n เนี่ย ก็คือเราสรุปได้ว่ามันเป็นจริงนะครับ ผมกำหนดให้นี่เป็น p แล้วกัน อันนี้เป็น q นะครับ ดังนั้น p แล้ว q เนี่ย เป็นจริง แค่นี้ครับ ก็คือจริงๆอ่ะ มันควรจะมีตัวอย่างที่เป็นการพูดคุยมากกว่านี้ หรือแบบการที่ที่เป็น state ที่เป็นคำพูดมากกว่านี้นะครับ ก็อาจจะลองไปหาดูได้นะครับ คือที่ถ้าถ้าเป็นคำพูดเหมือนกันแบบสมมุติว่า ถ้าโยนก้อนหิน แล้วก้อนหินจะตกกับถ้าของตก เอ่อพื้นจะแตกอะไรเงี้ย ดังนั้นถ้าโยนก้อนหินพื้นจะแตกอะไรทำนองนั้นน่ะนะครับ ก็สามารถพิสูจน์ได้ด้วย direct proof เหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ